รักน้องเต็มพายแต่บอกไม่ได้มันเกรงใจ เลยเขียนจดหมายกลอกหลอกวายในสวนยาง ไม่ได้ลงชื่อแต่บอกว่าคนข้างๆน้องลงตัดยางง่ายหลอกอย่าได้ตกใจ อย่าโยนถุงก่อนอ่านดูอักษรภาษารัก เรียงรอยสมัครบอกว่ารักน้องว่าใคร อ่านแชทเช็ดคลอก หรือโยนข่าวรอกตามใจ จะเก็บเอาไว้ ตามใจที่ไม่บังคับ ปากแดงแก้มแดงมาแลงกันมา เอามีกรีดยางเขียนไว้ว่ายินดีรับ จดหมายครบหลบ ของพี่ไม่ต้องตีกลับ อีรับไม่รับ โตเช้าอีข้าวมาแล้ว รักจนหล่นออกแต่ไม่สู้บอกไม่สู้เอ่ย บัดสีจังเลยไม่สู้เอ่ยไม่สู้แอ ถึงติดที่ยางน้องยังหน้ามองหน้าแล เป็นเนื้อคู่แท้ๆคงได้นอนแคล หมายไพ่ด้วยกัน ปากแดงแก้มแดงมาแลงกันมา เอามีดกรีดยางเขียนไว้ว่ายินดีรับ จดหมายครบครบ ของพี่ไม่ต้องตีกลับ อีรับไม่รับ โตเช้าอีข้าวมาแล้ว รักจนหล่นออกแต่ไม่สู้บอกไม่สู้เอ่ย บัดสีจังเลยไม่สู้เอ่ยไม่สู้แอ ถึงติดที่ยางน้องยังหน้ามองหน้าแล เป็นเนื้อคู่แท้ๆคงได้นอนแคล หมายไพ่ด้วยกัน
เคลียร์เพิ่มเติมนะครับเป็นงานเพลงที่ทุกขอกันเข้ามาจากอำเภอควนขนุนนะครับนา ลุงไม่ปาเลียดนะครับเพิ่มเติมกันเข้ามาในช่วงของเพลงเดือนชวนฟังทางสายน้ำใหม่นะครับทักทายสวัสดีคุณพีดีเจสุวรรณาพิมพ์ชนานะครับเข้ามาฟังรายการของดีเจโดมเพิ่มเติมทางการไลฟ์สด ทาง YouTube นะครับพี่น้องแฟนเพลงรายการที่ฟังกันอยู่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Channel ทาง YouTube ของดีเจโดมที่นะครับไม่อยากนะครับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่แล่ YouTube ได้ทุกเครื่องสามารถนั่งแล่ดีเจโดมจัดรายการสดๆได้ในห้องส่งนะครับนะเดี๋ยวเพลงเนี่ยมันมีเพลงอยู่หลายเพลงไม่แน่ใจเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะในเรื่องของสายเพราะมีเพลง ที่ดีเจโดมยังไม่ได้จัดที่หลายเพลงถึงแล้วเวลาแล้วน่าจะถึงรับก็ไม่ได้จัดนะครับดีเจโดมขออนุญาตก่อนกันแล้วกันครับขออนุญาตเดี๋ยวค่อยต่อกันในช่วงโมงที่สองในเรื่องของเพลงนะครับนะเพราะว่ามีเพลง ที่ขอกันเข้ามาแล้วถึงยังไม่จัดที่นี่ไล่เพลงนะครับไม่รับ นะครับไม่รับขออนุญาตไม่รับสายบอกกันตรงๆนะครับถึงรับก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้ได้นะครับเพราะว่ามีเพลงเต็มคิวแล้วนะครับนะ งานเพลงเคลียร์เลยกันแล้วกันครับงานเพลงไม่รู้ไม่ผิดเสียงร้องของคุณจินจินตลาพูนลามนะครับงานเพลงนี้ จากพี่โดทาโกนามอซีนะครับฟังรายการของดีเจโดมทาง YouTube นะครับวิธีการค้นหารายการดีเจโดมนี่ไม่ได้ยากเลยนะครับไปที่ YouTube แล้วก็ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์ดีเจโดม นาทวีแค่นี้เองครับดีเจโดมเว้นวรรคนาทวี ก็จะเจอช่อง Channel ของดีเจโดมที่ทำการไลฟ์สดเลยนะครับ หลังจากเจอแล้วก็ถูกใจก็ติดตามนะครับเปิดกระดิ่งเตือนทุกครั้งที่ไลฟ์ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือของท่านทันทีครับ
ถ้ารู้ว่าพี่นั้นมีครอบครัว น้องคงไม่อยากรวมตัว รวมใจไปมากกว่านี้ ผู้หญิงซื่อๆคนหนึ่งเดินตกหลุมพรางรักพี่ ความหลอกกับความหวังดีเป็นเหยื่อล่อจนน้องเพลอใจ รู้ตัวก็สายทอนใจยิ่งตรม ความดีที่เคยสะสม วันนี้คงไม่มีความหมาย ตกเป็นจำเลยสังคม กับสิ่งที่พลาดพลั้งไป หากย้อนเวลาคืนไหน วันนี้คงไม่มีน้ำตา พี่เดินเข้ามา ในเวลาที่น้องอ่อนแอถูกคนรักเก่ารังแก นอกใจแล้วหนีจากลา ใจดวงน้อยๆบอบช้ำพี่ช่วยเยียวยาหลอกว่าไม่มีพันธะ พร้อมจะดูแลหัวใจ ปล่อยน้ำตาไหลล้างใจคุณมัวไม่อยากได้ชื่อว่าชั่ว ถอนตัวแล้วเดินจากไป ความจริงทิ่มแทงจนจบ อาสมกับความใจง่าย ไม่รู้ไม่ผิดใจไหม ถามใจตัวเองทุกวัน พี่เดินเข้ามา ในเวลาที่น้องอ่อนแอถูกคนรักเก่ารังแก นอกใจแล้วหนีจากลา ใจดวงน้อยๆบอบช้ำพี่ช่วยเยียวยาหลอกว่าไม่มีพันธะ พร้อมจะดูแลหัวใจ ปล่อยน้ำตาไหลล้างใจ คุณมัวไม่อยากได้ชื่อว่าชั่ว ถอนตัวแล้วเดินจากไป ความจริงทิ่มแทงจนจบ อาสมกับความใจง่าย ไม่รู้ไม่ผิดใช่ไหม ถามใจตัวเองทุกวัน ไม่รู้ไม่ผิดใช่ไหม ถามใจตัวเองทุกวัน
ก็เป็น อีกหนึ่งเพลงนะครับจากพี่ โด ตาโกนามอซีนะครับงานเพลงของคุณจินตลาพุนลาบไม่รู้ไม่ผิดนะครับแล้วก็มีเพลงติดกลาง งานเพลงก่อนฟ้าสางจากคุณพีเวฮกเกินฟ้าแล้วก็มีโสดผัวทิ้งนะครับจากดีเจนาไซต่อเรดิโอนะครับพอดีพอดีก็เวลาแล้วนะครับขอบคุณไปยังน้ำมันสมุนไพรนาโนมัตโนรานะครับเป็นสุดยอดของการปรุงสุดยอดของสมุนไพรสุดยอดของสูตรลับสูตรเด็ดสูตรดีที่ไม่มีใครเหมือนสูตรเดียวที่มีการท้ารับประกันความพอใจคืนเงินกลับทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันทำให้ท่านไม่บายใจแม้แต่นิดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าจ่ายแล้วโอ้มันไม่ได้เรื่องนะครับนะขอเงินคืนครับ ใช่เลยถึงถ้าเกิดมีความว่าตะกิดตะข้วงใจว่าอิ่มไม่ได้เรื่องเลยซื้อที่ไหนขอเงินคืนที่นั่นนะครับเราไม่มีอะไรที่จะสาธยายถ้าสาธยายทางวิทยุได้เนี่ย รับรองได้เลยนะครับว่าจะช่วยพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการของดีเจโดมได้เยอะนะครับแต่มันมีข้อต้องงามอยู่นะครับดีเจโดมก็เลยเอาความจริงใจวัดความจริงใจดีวะนะครับนะถ้าท่านไม่ซื้อถ้าท่านไม่ลองไม่ทดลองใจเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้อะไรคนที่เปิดใจทดลองใจเนี่ยซื้อจ่ายเองมีน้ำซ้ำซื้อควักเพื่อนเป็นโลโลมีน้ำซ้ำเลยนะครับซื้อจ่ายเองไม่ว่าสั่งไม่เป็นโล แจกพี่น้องโดยซ้ำไปนะครับแต่สุดยอดไม่สุดยอดก็พิจารณากันเอาเองตรงนั้นนะครับสุดยอดของการปรุงสุดยอดของสมุนไพรสูตรดีสูตรเด็ดน้ำมันสมุนไพร นาโนมโนรา เรียกสั้นๆเรียกง่ายๆว่าน้ำมันสมุนไพรมโนรานะครับวันนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีไม่มีใครไม่ซื้อซ้ำไม่มีใครขอเงินคืน ใครที่ยังไม่มีประจำตัวใครที่ยังไม่มีประจำกายที่สำหรับน้ำมันสมุนไพรนาโนมโนราอะไรคนที่ขั้นนะครับนะอ่าหลายๆคนที่ขั้นนี่ที่จะโดมนี่ทดลองกับตัวเองเลยพอถึง อ่าหน้านี้ทุกปีนะครับนะจะขั้น <laughs> แปลกพอเริ่มอากาศเริ่มเย็นนะครับทุกปีครับแต่ว่าพอหลังจากมีน้ำมันสมุนไพรนาโนมโนรานี่โอ้โหเมื่อก่อนคันต้องห้าหมอนะครับนะทุกปีครับเหมือนกันลักษณะภูมิแพ้อากาศอะไรแบบนี้นะครับแต่พอมาว่างนี้บายแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่ครับ มันสารพัดจริงๆเลยนะครับน้ำมันสมุนไพรนาโนมโนราซื้อได้ทาง สถานีวิทยุที่ท่านติดตามรับฟังนะครับฟังทางไส้ต่อไปหาคุณหมอหลักได้เลยนะครับ ติดต่อทางสถานีวิทยุไส้ต่อเรดิโอของคุณหมอหลักนะครับสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการที่ฟังทางคลื่นไส้ต่อเรดิโอติดต่อคุณหมอหลักทางศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสองห้า เก้าสองเก้าห้า หรือติดต่อทางทีมงานนักจัดรายการทางคลื่นไส้ต่อเรดิโอได้เลยนะครับ แต่ถ้าฟังทางดินทองเนี่ยเรามีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเป็นร้อยร้านนะครับนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าท่านยังไม่รู้ว่าที่ไหนใกล้มังตอนนี้นะครับยกหูโทรหาดีเจโดมครับ ดีเจโดมก็จะแจ้งว่าท่านอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไปซื้อที่พื้นที่ร้านค้าตัวแทนที่ใกล้ที่สุดที่ไหน ดีเจโดมก็จะโยนออเดอร์นั้นไปเลยนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไกลจริงๆมันมีเงื่อนไขลาวถ้ามันไกล อยู่ๆนี่มันอยู่ไกลจนเกินไปนะครับไม่สามารถที่จะไปได้ไม่สะดวก ท่านไม่ต้องกลัวนะครับดีเจโดมก็จะมีทีมงานจัดส่งพร้อมกับการบริการเก็บเงินปลายทางครับ โดยเฉพาะโทรในช่วงที่ ดีเจโดมจัดรายการนี้ มักจะมีของแถมตลอดครับอย่างน้อยๆที่สุดก็คือแถมส่งฟรีอยู่แล้วนะครับนะนี่มีโปรนะครับซื้อคลับเซ็ตวันนี้นะครับนะเป็นเซ็ตสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะนะครับ มีน้ำมันสมุนไพรนาโนมโนรามีกาแฟซันคอฟฟี่และก็มี ยาสีฟันสมุนไพรท่านขุนนะครับสุดยอดของยาสีฟันเหมือนกันครับนี่ออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าไม่ใช่ออร์แกนิกออร์แกนิกเนี่ยดีเจโดไม่เอาเลยนะครับนะเป็นยาสีฟันสมุนไพรท่านขอขอไปกับยาสีฟันสมุนไพรพฤกริสา สั่งซื้อในเซตนี้เนี่ยสิทธิพิเศษท่านรับไปเลยในเรื่องของกระบวนการส่งฟรีไม่ต้องโอน เก็บเงินปลายทางจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับเซตนี้ก็คือมีน้ำมันหนึ่งขวดมี กาแฟหนึ่งห่อและก็มี ยาสีฟันหนึ่งหลอดนะครับเซตนี้รวมกันอยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบแปดบาท โทรในช่วงนี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ไปเลยในเรื่องของการจัดส่งฟรี อ่าเห็นไหมอย่างหน่อยใครได้โทรในช่วงนี้จะดมจัดรายการเนี่ยจะรับสิทธิ์ในเรื่องการจัดส่งฟรีในเซตนี้นะครับยาสีฟัน น้ำมันกาแฟ เซตนี้เนี่ย เป็นเซตโปรโมชั่นที่ถ้าโทรในช่วงนี้ช่วงที่ดีเจดมจัดรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับยกหูโทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร ที่หมายเลขศูนย์แปด หก สอง เก้า หก ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ยังเวลาอีกห้านาทีแคบหยอกหูโทรเลยกันแล้วกันครับศูนย์แปดหก สองเก้าหก ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ครับ กับงานเพลงจากคุณพี่วิหกเฮินฟ้าก่อนฟ้าสาง
รู้ว่าเจ็บ ที่ไปแอบรักเธอ เพราะเธอ ไม่เคยสนใจ โทรหาทุกวัน ให้รู้ว่าเรามีใจ
ดีเจโดมงั้นแล้วเวลาแล้วนะครับ
อยากได้
คงจะต้องทิ้งท้ายกับเพลงเพลงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อ ในช่วงที่สอง แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ
เธอไม่เคยคิด
ศูนย์แปดหก สองเก้าหก ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หยอกหูโทรในช่วงนี้
มันเป็น
สิทธิ์การส่งฟรี
เธอ
จะเป็นของของคุณของท่านทันทีนะครับเวลาหมดหมดเวลาจากลากันไปก่อนเบรกนี้ชั่วโมงนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
สางเมฆบางลอยอยู่บนฟ้า รอฝนโปรยลงมาลบล้างความช้ำในใจ ก่อนฟ้าสางยังมีเมฆก้อนสุดท้าย รอวันกลับกลายเป็นสายน้ำโปรยลงมา เป็น ได้แค่ฝัน สักวันเธอคงเข้าใจ ว่ามีคนอย่างฉันแอบรักเธอ เจ็บไม่นานก็หาย แต่ใครฉันคงต้องเพ้อเพราะรักเธอ จนหมดใจถึงรู้ว่าเธอไม่เคยคิดพอนึกแล้วใจหวั่นไหว รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เธอไม่ได้ชอบเรา ก่อนฟ้าสางเมฆบางลอยอยู่บนฟ้า รอฝนโปรยลงมาลบล้างความช้ำในใจ ก่อนฟ้าสางยังมีเมฆก้อนสุดท้าย รอวันกลับกลายเป็นสายน้ำโปรยลง มา ก่อนฟ้าสางเมฆบางลอยอยู่บนฟ้า รอฝนโปรยลงมาลบล้างความช้ำในใจ ก่อนฟ้าสางยังมีเมฆก้อนสุดท้าย รอวันกลับกลายเป็นสายน้ำโปรยลงมา ก่อนฟ้าสางเมฆบางลอยอยู่บนฟ้า รอฝนโปรยลงมาลบล้างความช้ำในใจ ก่อนฟ้าสางยังมีเมฆก้อนสุดท้าย รอวันกลับกลายเป็นสายน้ำโปรยลงมา
สดชื่นในทุกๆวันกับซันคอฟฟี่ กาแฟอาราบิก้าแท้ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ตั้งถั่งเช่าสีทอง เห็ดหลินจือ เมล็ดองุ่น เกากี้ โสม และแอลคาร์นิทีน เป็นสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยบำรุงสายตาในการมองเห็น ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย ซันคอฟฟี่คัดสรรส่วนผสมที่ลงตัว กลิ่นดั้งเดิมของกาแฟแท้ สูตรเข้มข้น หอมกลมกล่อม เหมาะแก่คนรักสุขภาพ
ซื้อได้ที่ Small Shop สาขานาทวี ถนนนาทวีคลองแงะ ตรงข้ามเคอรี่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หก สอง เก้า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่